ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นพูลวิลล่าสบาลาฮาสบาลาเฮทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เราจะลองมาเล่นเกม Cloud Song นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่กำลังแบบว่ายังไงโปรโมทกันชิบหายไวป่วงเลยนะครับผมใน Facebook แล้วก็ในTikTok นะครับแม่งโปรโมทชนิดแบบว่ากูต้องคันตามอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็โปรโมทเกินแต่ก็ยังว่านะครับผมมันเป็นยุทธวิธีการตลาดของเขานะครับผมและที่มันทำให้ผมต้องอยากเล่นตามนั่นก็คือเขาเอาไอดอลเน็ตนะครับนั่นก็คือพี่แป้งสามป๋องซาวนะมาโปรโมทเกมนี้นะครับโอ้โหขวัญใจของลุงเลยให้ตายซิโอ้ยเห็นพี่แป้งแล้วนี่ต้องบอกเลยว่าโอ้ยเสียอยากตายอ่ะ <laughs> คนอะไรน่ารักเป็นบ้าเลยว่าแล้วก็อยากกันนั้นเลยนะครับผมแล้วเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่ากับ Cloud Song Let's go แน่นอนนะครับคุณขาในอาชีพของเกมแนว RPG นี่ก็จะมีประมาณ 4-5 อาชีพนี่นะครับผมเรามาดูหน้าตาของแต่ละอาชีพกันเลยดีกว่าฟังเริ่มกันที่ Archer นะครับผมสายธนู แล้วก็นี่น้องสายนักเวทครับ Master Warrior นักดาบ แล้วก็นักบวชสุดเซ็กซี่เฮ้ย และสุดท้ายสายหล่อสายเท่โดนใจไว้จับนี่เลยด้วยความเท่ครับผมนักฆ่า assassin ชวบ เท่ไปเลย เล่นอะไรดีนะซึ่งปกติเวลาผมเล่นเกมแนว RPG นะผมจะเล่นเป็นพวกสาย tank warrior ซะมากกว่านะครับผมแต่วันนี้ผมอยากจะลองแบบเปลี่ยนแนวอาชีพไงขอเป็นเอา Archer ดีกว่านะครับผมสายยิงลูกศิษย์ฮอกอาย โอเคมาตัวเกมเริ่มแล้ว คือมาถึงตรงนี้ผมอาจจะตัดในโหมดฝึกสอนออกไปแล้วกันเนาะก็ไม่มีอะไรมากก็ basic ในการเล่นเกมแนว RPG ทั่วไปเริ่มต้นก็จะมีพวกอะไรสอนเดินสอนปล่อย ulti ปล่อย skill อะไรประมาณนี้โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเมืองหลักแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ขอต้อนรับผู้กล้าทุกคนเข้าสู่ในดินแดนผจญภัยในดินแดนนักเวททุกคนเลยนะครับผม สำหรับโดยตัวเกมทั่วไปแนว RPG เราก็รู้ๆกันอยู่นะคนที่มาเล่นเกมแนวเนี้ยก็ไม่ต้องบอกอะไรกันมากครับผมโดยเริ่มแรกนี่มันก็จะเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเลยนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาดูระบบการเล่นของตัวเกมแล้วก็ภาพกราฟิกประมาณนี้แล้วกันเนาะซึ่งในตัวเกมก็จะเป็นแนวแฟนตาซีนะครับพี่มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนเกมอะไรวะเหมือน Ragnarok Love เลย ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเปิดมาก็ต้องไปหาไอ้นู่นหาไอ้นี่แล้วก็ไปหาไปคุยกับคนนู้นคนนี้นะครับผม มา ฮัลโหลหวังเฉยเฉียวตัวเฉียวเจ๋อโอ้ยไอ้จ้ไอ้บ้าเอ้ย เอ้าไปได้พาดขึ้นแล้วเว้ยอะไรวะโอ้มีสัตว์เลี้ยงมาให้เลยนะจ๊ะ โอเค ทำอะไรพี่ นี่ผมตอนเลือกเซิร์ฟนี่ผมไม่แน่ใจผมเลือกเซิร์ฟเอเชียหรือเปล่าวะทำไมมันไม่มีพวกแบบชื่อคนไทยๆเลยวะ ชื่อคนไทยๆชื่อคนไทยไม่ยากนะครับผมมันจะมีพวกแบบว่าซาซ่าหรืออะไร007ตามท้ายนะ ไอ้เหี้ยมันชื่อเขาสิ้นคิดเลยแต่ละคน โอเค สำหรับเกมแนว RPG นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะที่เล่นหลักๆจริงๆก็จะมีเกม Dragon Nest นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ได้โดนถอดออกจากGoogle Play Store ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
Uncover the truth.
เหี้ยกูสัตว์เติมมาซะเยอะเลยเอาออกซะงั้น มาก็ให้ทำ quest นะครับผม ให้ไปหาอะไรอ่ะให้คุยกับเอลิส นี่ โอเคเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในโหมดเนื้อเรื่องในโหมด dungeon เลยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวคลิปมีความยาวมากเกินไปนะไม่งั้นแม่งเนื้อเรื่องเวิร์นเวอร์เพอเวอร์เพอวงโอ้ไม่ไหว ยาวเกิน
Wipe off the fog of fate.
เราเข้าไปดูกราฟิกตอนบวกตอนบู๊เลยดีกว่าไป โอ้โหมาแล้วครับผม แม่งกว่าจะเข้าเนื้อเรื่องได้เฮ้ยเอาสกูง่วงเลย
There's a special aura deep in the cave.
เบื้องต้นกราฟิกตัวเกมนี้ผมรู้สึกว่าตอนที่อยู่ในเมืองเนี่ยตอนที่คนน่ะว่ารวมตัวเนี่ยเยอะเนี่ยนะครับผมมันไม่มีอาการ
Let me check it out.
lag หรืออาการหน่วงเท่าไหร่เลยนะหรือว่ายังเป็นเพราะเซิร์ฟเวอร์ยังใหม่อยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าภาพ กราฟิกแล้วก็รวม
The abyss is after Sacred Beast Fantasy too!
ถึงตัวคนที่แสดงผลภายใน เมืองนี่ผมก็ปรับสุดสุดหมดทุกอย่างอะ สุดกว่านี้ก็ขี้แตกแล้วครับผม โอเคมาเรามาเล่นที่ตัวเกมดีฟานี่เป็นไงกูมีลูกกระจอกด้วย3พนอโถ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 ยิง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 ปิ้ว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  ปล่อย ulti เข้าไปแล้วหนึ่งดอกเฟียบเดี๋ยวหนึ่งตัวโอ้โหภาพสวยภาพสวยใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวต้องลองเจอมอนเยอะๆก่อนดูซิมันจะมีการติด slow ไหมตอนนี้ถือว่าโอเคนะครับผมไปชวบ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  ฟัดโลดาพิวอุ้ย เราเล่นสายยิงครับผมเราไม่ต้องเอาตัวเข้าแลกอะไม่เราปกติไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เนาะสายยิงอะส่วนมากจะแบบว่า ไอ้เหี้ย เอาตัวเข้าแลกตลอดเลยกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรครับผมนี่ไง ต้องบอกว่ากราฟิกที่อยู่ในตัวเกมนี้ทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกต้นไม้แล้วก็บรรยากาศโดยรอบๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะสวยงามตามท้องเรื่องแนวแฟนตาซีดีแม่งแต่เสียงเดียวดนตรีวังเวงไปหน่อย <laughs> โอเคโอ้ตอนนี้เราก็เจอกับรองบอสนะบอสหรือรองบอสนะ โอ้ยพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง <laughs> อะไรอ่ะ เอามาดิครับผม จัดไปก่อนครับหนึ่งตอก ulti
Sacred Beast Fantasy has been corrupted by the abyss.
ฟิวฟิว ต่อด้วยลูกธนูดาวตก
We must find a way to calm him.
ตั้งชื่อให้นี่เราอย่างครับ combo ยังต่อเนื่องครับผมปล่อยทอร์นาโดไปพิว ทอร์นาโดจ๋าหนีข้าทำไมนี่เรา ยิงต่อไปเรื่อยครับผม อ้าว จิ้งจอกเก้าหางร่วงซะแล้ว มาอย่างสิงตายอย่าง หมา
Keeping the to the six relics, and the holy ring on you should be able to restore him.
อะไรอ่ะ นี่จะว่าว่าอีหยังอ่ะ ฟังบ่หูเรื่องเลย อีห่านี่ติดคุยแพมกันเฮ้ยนั่นไงไอ้สัตว์สุดท้ายก็ได้มันมาเป็นพวกเรานะครับผมแม่งเป็นเกือบทุกเกมเลยว่ะ พลังแห่งมิตรภาพยิ่งใหญ่อยู่แล้ว โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะสรุปโดยรวมคร่าวๆนะครับผมก็ตัวเกมก็น่าเล่นนะโอเคเนื้อเรื่องก็จะเป็นแนวแฟนตาซีทั่วๆไปเหมือนที่เคยเล่นกันนะตัวเกมก็ตรงปกนะครับผมไม่ได้ต้มคนดูเหมือนแบบว่าเกมทั่วๆไปที่แบบว่าปกอย่างงามนะเปิดมาเหี้ยหนังเอ็กคนละแผ่นเลยสัตว์ โอเคก็ลองไปโหลดเล่นกันนะครับผมก็มีให้โหลดแล้วนะครับผมในแพลตฟอร์มของ Android แล้วก็ iOS นะยังไงก็ลองไปโหลดเล่นกันนะครับผมกับ Cloud Song เสียงเพลงแห่งเมฆเอ๊ะหรือว่าเมฆแห่งเสียงเพลงวะโอ้ช่างแม่งเฮ้ยไปโหลดเล่นกันนะครับผมกับเสียงเพลงแห่งเมฆจันโอชา ดำเย็น
Truly uncover the truth of
<laughs> โอ้ยเกือบไม่รอด โอเคแล้วพบกันใหม่กับคุณลุงเล่นเกม EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้กับผมต้องขอกราบลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ
Truly uncover the truth of fate.
ปุ๊ก